สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza k
มาซาเกครับ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
มีผู้บุกรุกใช่ไหมมาจับมือกันหน่อยขอมือเธอหน่อยอ่ะครับ
สวัสดีครับ
มีผู้บุกรุก
สวัสดีครับ
มีผู้บุกรุกครับ
สวัสดีครับ
<laughs> จับมือหน่อยครับ
อ้าว Matza k อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วนี่นะครับ
เอ้ย เอ้ย
ไม่เอาครับ
เอ้ย เตรียมพร้อมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่ เตรียมพร้อมครับ พร้อมจู่โจม ครับ นี่ รับทราบคำสั่ง รับทราบคำสั่งลูก ดีมาก ดีมากจ้าจ้า เตรียมพร้อม ต้องเตรียมพร้อมลูกอ๋อพร้อมรบอ๋อครับอ๋ออ้าวถ้าไม่ไปนี่โดนแน่ ถ้าไม่ไปนี่โดนแน่อาจิบจิอาจารย์จ้า จ้า จ้า แก้วตู ครับ อาจ้า รับคำสั่ง น้อมรับคำสั่งแล้วครับ